หอม หอมก็จะเอามาผัดหมูสามชั้น เดี๋ยวมาดูป้าผัดนะคะ แล้วก็มาผัดเอาน้ำมันใส่แล้วก็หอมเจียวลงไปผัด ผัดให้มันออกเหลืองนิดหน่อย แล้วก็เอาหมูมีหมูสามชั้น กับสันคอหมู ใส่ลงไป ผัดให้มันออก สุกๆหน่อยเดี๋ยวเราก็ มาใส่น้ำ ใส่เกลือลงไปแค่นี้ ให้มันเข้มข้น น้ำมันเริ่มแตกหน่อยเราก็เอาน้ำใส่ลงไป น้ำใส่ให้มันเพื่อหมูจะได้ หมูจะได้นุ่ม แค่นี้ แค่หมูแค่จมจมหมูก็พอ แล้วก็ก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปหนึ่งขีด คนให้ละลาย น้ำตาลละลายแล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำลงไป ให้พอดีนะไม่ต้องดำมาก ให้มีสีสัน แล้วก็เคี่ยวให้ แห้งลงหน่อยนึงแล้วก็เสร็จ ไปแล้วหนึ่งอย่างคือหมูหวาน เริ่มแห้งลงพอดีแล้วก็เอาขิงใส่ลงไปหน่อยนึง หมูจะได้หอมขิง เพื่อนๆชอบก็ลองทำดูนะอร่อยนะ เสร็จแล้ว ทั้งที่เขาก็เสร็จแล้วหมูหวาน ต่อมาก็มาทอดกุนเชียงแต่ป้าใช้ทอดแบบลวกเนี่ยลวก กุนเชียงจะได้นิ่มเอาน้ำเทใส่ลงไป แล้วเอากุนเชียงใส่ลงไป ถ้าแบบนี้กุนเชียงจะนุ่มอร่อย ทอดจนกว่ามันจะแห้งแห้งแล้วก็ เหลืองไปเอง แล้วเราก็มาหั่นเป็นชิ้นๆ
ขวดใส่ชา
เราก็เคี่ยวให้มัน
ตัวน่ารักน่ารัก
พอน้ำแห้งเราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆจนมันเหลือง ไฟเบาๆ พอปิดไฟเบาๆมันก็จะเหลือง เหลืองไปตามที่ติดกระทะ <laughs> แต่กุนเชียงมันก็จะนุ่ม ว่าก็เหลืองสวยแล้ว เสร็จแล้วเราก็เดี๋ยวเราก็เอาไปหั่นเนาะ เสร็จแล้ว ต่อมาก็มาทอดไข่ ไข่สามฟอง เหยาะน้ำปลานิดนึง แล้วเราก็มาตี แล้วก็นำเอาไปทอด ตีให้ละลาย แล้วก็เอาไปทอด เจียวไข่ ใส่น้ำมันลงไป น้ำมัน ใส่น้ำมันน้อยๆก็พอ ถ้าน้ำมันเยอะก็เอาออกมา กระทะร่อนเกินค่ะ ก็มาทอดกุ้ง เอาน้ำมันใส่ลงไป ป้าทอดแค่นี้พอ ได้สามถ้วย ประมาณสองขีดได้ ประมาณ ประมาณสามขีด มันสาม มาซื้อมาสี่สิบกรัม เหลือหน่อยนึงก็สามสิบกรัมเนาะ ถุงหนึ่งมันมีสี่สิบกรัม เราก็เอาแค่สามสิบกรัม กลัวน้ำมันติดมาเลยต้องเอามือ ทอดให้พอสุกก็เอาออก ทอดกุ้งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็มาผัดข้าวสุดท้าย จะได้อร่อยอร่อย ต่อไปเราก็มาผัดข้าวใส่น้ำมันลงไป นี่เราทอดพริก หอมเจียว อันนี้ผัดหนึ่งถ้วยนะคะหนึ่งจาน พอหอมเริ่มหอมแล้วก็ใส่กะปิหนึ่ง หนึ่งช้อน หนึ่งช้อนชาเต็มๆก็ได้ นิดนึง ชิมเอาก็ได้นะคะ เผื่อบางทีเราไม่ชอบเค็ม แล้วเราก็บี้ บี้ให้ ละลาย ใส่น้ำลงไปนิดนึง นิดเดียวพอเพื่อให้กะปิมัน ผัดให้ ให้แห้ง ให้แห้งก่อน ผัดให้มันแห้งก่อน พอเราผัดกะปิเริ่มแตกมันแล้วเราเอาข้าวใส่ลงไป ข้าวหนึ่งถ้วย ผัดจนกว่าแห้งให้แห้งหน่อย ชิมเอาก็ได้นะคะ ถ้าเค็มก็เพิ่มข้าวได้ ถ้าเราไม่ชอบเค็มเราเพิ่มข้าว เราก็ผัดไปเรื่อยๆจนกว่า จะเข้าที่เหมือนข้าวผัดนั่นแหละ แต่ป้าเติมข้าวอีกอีกครึ่งถ้วยก็ที่บ้านไม่ชอบเค็ม แต่มันถ้าคนกิน ชิมเอา ถ้าคนชอบรส ไม่ต้องเติมก็โอเค อันนี้ป้าเติมอีกหน่อยให้มันจืดหน่อย กินจืด เพื่อนๆชอบก็ลองทำกินดูนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย ผัดผัดอีกหน่อยก็เสร็จแล้ว เป็นอันว่าเสร็จแล้วเราก็จัดจานกิน ก็ ผักก็มีถั่ว แล้วก็มะม่วง หอม มะพริก แตงกวา มะนาว ไข่ ข้าว กุนเชียงที่เราทอดไว้ เราก็มาจัดจานกินได้เลย